Let's go!
สวัสดีค่ะ วันนี้ mindkann.journey จะพาไปที่เกาะกูด
เราเริ่มจากนั่งแท็กซี่มาที่ออฟฟิศบุญสิริที่ถนนข้าวสารจองทัวร์กับเพจบุญสิริรอบรถตีห้าย้ำตีห้านะคะ ต้องไปทำการเช็คอินก่อนด้วยนะ ออกเดินทางไปท่าเรือแหลมศอกจังหวัดตราด เดินทางพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ตื่นเต้นมากรู้สึกได้ว่าจะเป็นทริปที่ดีสำหรับเรามากๆแน่ๆเลย นั่งดูเดี่ยว และดูวิวข้างทางไปด้วย ได้ feel ดีมาก สนุกตลกตื่นเต้น ถึงจุดจอดรถบัสแล้วนะคะ เขาจะให้เรามารับข้าวซื้อของเข้าห้องน้ำหรือใครขับรถมาเองสามารถนำรถมาจอดที่นี่ได้นะคะ จากนั้นจะมีรถรางพาเราไปที่ท่าเรือที่ท่าเรือแหลมศอก และนี่เป็นเรือเฟอร์รี่ที่จะพาเราไปเกาะกูดนะ แต่ก่อนขึ้นเรือมีคนเห็นร้านขายไก่ปิ้งจ้า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ท่าเรือแหลมศอกนะครับ
เย้ดูภายในข้างในนะคะ อันนี้ชั้นหนึ่ง ก็จะมีสามชั้นแอร์ชั้นหนึ่งเป็นห้องแอร์สองเป็นเป็นแอร์ชั้นสามเป็นแอร์
แล้วก็เป็นแอร์หมดเลย
เป็นแอร์หมดเลย
แล้วก็นี่เรา
อันนี้คือกับข้าวที่
ของเรือ
เขาจัดให้
ส่วนอันนี้ของเราจัดเองครับ
มีคนไม่พอใจแล้วมีคนมีคนไม่พอใจกับข้าวเท่านี้นะคะ จะต้องมีเมนูเสริมนะคะ
ถึงเกาะกูดแล้วสิ่งแรกที่เห็นนั่นคือพระพุทธองค์ใหญ่โดดเด่นอยู่บนเกาะสวยเลย นั่นคือวัดอ่าวสลัดนะคะเมื่อถึงท่าเรือแล้วให้เราแจ้งชื่อที่พักที่เราจะเข้าพัก จะมีเจ้าหน้าที่เช็คเลขให้เรา เราก็ขึ้นรถตามหมายเลขได้เลย ถึงแล้วค่ะที่พักที่เราพักคืนนี้ทูลานี่รีสอร์ทเกาะกูด
ตอนนี้เราอยู่ที่พักทูลานี่ ห้องพักที่เราพักคืนนี้เป็นห้องพักหมายเลข ยี่สิบแปด เป็นแบบ duplex ห้องพักจะมีทั้งหมด สอง ชั้น มาดูชั้นแรกกันก่อนเลยค่ะ มาดูห้องพักห้องชั้นแรกของเรานะคะ ชั้นแรกนี่ ชั้นแรกของเราจะมีเตียงนอนเตียงนอนอยู่กลางห้องเลย แล้วก็จะมีเบาะสองเบาะนะคะ เป็นที่นั่งดูวิวเนาะ แล้วก็ภายในห้องจะมีเป็น ด้านนี้นะคะ เป็นตู้เย็น มีแก้วชา แก้วน้ำเนาะ ก็มีตู้เย็นนะคะ ในตู้เย็นจะมีน้ำให้ประมาณสี่ขวด ส่วนด้านนี้จะมีทั้งชากาแฟแล้วก็น้ำดื่มอีกสองขวดเนาะ มีกาน้ำต้มน้ำเนาะ มีผ้าขนหนูสองชุด นี่มีตะกร้าให้ด้วย แล้วก็มีตู้เซฟ มีทีวี แล้วก็มีไม้แขวนให้ ต่อไปมาดูห้องน้ำกันนะคะ <laughs> มันเลื่อนไม่ได้
อ่าของโป๊ครับได้คอนเทนต์ใครได้คอนเทนต์ครับ <laughs>
ไปเรามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำของที่พักโอเค นี่จะเจอกับอ่างล้างหน้า แล้วก็กระจกบานใหญ่ แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีฝักบัว ก็ด้านนี้จะเป็นห้องสุขานะคะ
โอเคก็ไปแบบ วางของได้ตามเรื่องตามราว
วางของอะไรค่ะอันนี้แขวนอะไรคะ สำหรับดิฉันหรือเปล่าคะ
<laughs>
ต่อไปเรามาดูชั้นสองนะคะ ขึ้นบันไดมานะคะ ชั้นสองนะคะ ชั้นสองจะมีเตียงเดียว เป็นแบบสองเตียง ดังนั้นห้องนี้ก็จะนอนได้ประมาณสี่คนเลยเนาะ ข้างล่างสอง ข้างบนอีกสองนะคะ แล้วก็วิวด้านนี้ ด้านนี้จะมีที่นั่งด้วย สามารถนั่งดูวิว ต่างๆตรงนี้ได้เลย นี่มีเห็นทะเลด้วยนะคะ เห็นทะเลด้วย
กิจกรรมต่อไปคือไปเล่นที่หาดจะไปพายเรือคายักไปที่หาดของเจ้า นี่มุมหาดเห็นหาดตรงนี้ไหม ตรงนี้ตรงนี้
นี่ตอนนี้เราออกเรือมานะคะ ตรงนี้เป็นที่พักของเรานะคะ ที่คนอื่นอาจจะได้มุมโดรนเนาะแต่ของเราก็คือ <laughs> พายมาถ่ายมุมนี้แล้วกันนะคะ ก็สวยเหมือนกันสวยอยู่นะ แต่ของเราคือพักด้านบนเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนทางนี้เป็นฝั่งที่พักของเรา ตรงนี้เป็นที่พักของเรา นอนอืดเลยค่ะ นอนเป็นหมูนอนอืดเลยค่ะ ว้าว ปีเตอร์แพนนะคะ ตรงนู้นปีเตอร์แพน จะไปที่พักก่อนเลยเนี่ย บอกว่าจะกลับที่พักตัวเองนะคะ แต่ตอนนี้คายักเรากำลังมุ่งหน้าไปที่พักคนอื่นนะคะ
อืม อีกแล้ว
คอนเทนต์ต่อไปคือให้คุณผู้ชายเขาได้ sunset ด้วยค่ะ รีบค่ะ ก่อนที่จะไม่ได้ sunset ค่ะ รีบค่ะ เร็วค่ะ เร็วกว่านี้ ไปเลย อือฮึ ดูกี้ เรามีนายแบบไปเดินแล้วนะคะ ไปค่ะ เดินไปค่ะ ถ่ายรูปฟิลแฟน แฟนอยู่ไหน แฟนอยู่นู่น เอ้ย เอ้ย ไม่ งับเนี่ย จุลนีกำลังจะไปกินข้าวค่ะ ที่นี่จะเป็นที่กินข้าวเย็นกับกินข้าวเช้า พรุ่งนี้เราก็จะมากินข้าวเช้าตรงนี้นะคะ แต่แสงเย็นสวยมาก
หน้าไหน
นั่งตรง
ริมนู่นไหม
หน้าคนได้เห็นของกินค่ะ
อืม
หน้าคนได้เห็นของกินค่ะ เอาละค่ะ เริ่มค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะเลือกกินอะไร อ่ะ ตอนนี้มาสามเมนูนะคะ เริ่มกินได้ เพราะว่ามีคนหิวมากแล้ว เริ่มกินได้ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นหมึกนึ่งมะนาว ยำแซลมอนนะคะ ต้มยำทะเล
มาสมาเซีย ดึก นี่ครับหอยเชลล์ฉีเป็นวาวมาเป็นลังเลยเนี่ย โอ้ยคว่ำแล้ว เย้ เย้ อย่ามัวลีลา
ข้าวอิ่มแล้วมาถ่ายรูป ไปดูรูปกันเลย รูปที่เราได้จะประมาณนี้ ไป
สามสองหนึ่งไป เปียกครับ กาปากเกงเปียก
เปียกทางกระโปรงเลย
เหรอ เขาก็เปียกข้างล่างอยู่แล้ว
ไปค่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็สิบโมงเกือบห้าสิบแล้ว เดี๋ยวไปนั่งรอเรือมารับนะคะ
เรืออะไรครับ
ไป
ต่อไปจะเป็นเรืออะไร
เรือ เดอะเทล เดี๋ยวเราไปดำน้ำตกหมึกกับเรือ เดอะเทล นะคะ ตอนนี้ก็คือทางเรือมารับเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นรถสองแถว ตอนนี้เราก็จะไปที่ ขึ้นเรือที่ไหนนะ
เดอะเทลครับผม
ไม่ใช่ขึ้นเรือที่ไหนนะ
อ๋อเกาะกูดรีสอร์ทอ้าวพาม
จะไปกันเลยไปนั่งเรือ
ไปกัน
ไปกันไปกันไปกัน นี่เรามารอขึ้นเรือ เดอะเทล นะคะ ตอนนี้เรือมารอแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาไปเนาะเราไป สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่เรามาขึ้นเรือก็คือ The Deck Bar ตรงนี้คือ The Deck Bar นะคะ จะอยู่ตรงข้างหลังของเกาะกูดรีสอร์ทเลยนะคะ ไปค่ะ มีคนจะเอาคอนเทนต์ค่ะ ไปค่ะ ถ่ายคอนเทนต์ให้เขาโกน อืม เราไม่
ได้คอนเทนต์
ไปค่ะ เริ่มแล้ว
เธอก้มแบบ เก้าสิบอะเธอก้มสี่สิบห้าเธอก้มแบบ เฉียงเฉียงหน่อย
อืม
อร่อยไหม
เหนื่อยๆแล้วก็หิว อ่ากำกับโดยพี่เขานะคะ
โอเคแล้วก็เหวี่ยงไปเลย
ครับครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เหวี่ยงไปแล้วปล่อยในชีด้วยนะฮะ
โอเค ผมว่าพี่อยู่โอเคถูกต้อง ไปวงสวิงหน่อยดีกว่า
เย้
ปิดหน้ารอบนะครับ
หน้าลอกหมุนโอเค
ปิดหน้าลอก
ทำท่าทำท่า ทำท่าเป็นไง
<laughs> ก็ได้อยู่นะ
เรารู้แล้วเราไม่ต้องเหวี่ยงไกลเราเหวี่ยงแค่นี้แหละแล้วเราก็สาวเอาเราเน้นรอบเราเน้นรอบ
มันไม่เห็นได้ ยังไงคะ เงี้ยว
หลุด
พี่เขาตึงมากอะ
ได้แล้วครับ
เย้ เย้
เฮ้ย
สุดยอด
สบายใจแล้ว
เย้ สุดยอด
ปล่อยเลย เออไกลขึ้นอีกนิดนึง ปิดหน้าลอกแล้วก็ค่อยสาว ใช่ อือฮะ
เย้ อยู่นี่
<laughs> โอเค
โอเคพอละ ตึงบ้างไหม นู่นนู่นนู่น
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมได้
ใช่ ว้าวไปดีกว่า โอ้ มาสามตัวที่พี่เขาได้
<laughs>
ตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ วันนี้ถือว่าได้ไซส์ใหญ่อยู่
โอ้อันนี้คือตัวเพิ่งตัวแรกเหรอคะ
อ่าตัวแรกอยู่นี่ฮะ
โอ้โห
ไซส์ก็ไล่เลี่ยกันใช่ครับ
ไซส์ไล่เรียอะไรกันเลย โอ้อันนี้คือหนึ่งตัว
ใช่ครับ
อันนี้อีกสองตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ
หนึ่งตัวก็ ทานหมดไหมครับ
โห จริงค่ะ แค่นี้ก็น่าจะแบบที่สุดแล้วอะ
เหลือ
แต่ตอนเอามานี่ยังแบบสีเข้มๆอยู่
ใช่ครับ
ได้มาแล้วจ้า
ไม่ไหวก็ไม่บอกอ่ะ
ตกหมึกค่ะตกหมึกเกาะกูด
ไหวไม่ไหวก็บอกเลย
ชื่อส่วนคน ที่ตกหมึกไปยังไม่ได้นั้น <laughs> เป็นไงคะ
สนุกครับ
สนุกพี่ยังไม่ได้ค่ะ อ๋อมันจะโดนแสง ใช่
ใช่ แล้วอีกอย่างคือ background ข้างหลังจะเป็นอ่าพวกปะการัง
ว้าว
ครับผมมันจะเวลาเราปั่นเข้ามาใช่ไหมครับมันจะแข็งแบบตื้อแบบติดถุงติดอะไรสักอย่างอะพี่
อ่า
ครับ
ไม่ต้องกิน
แล้วสักพักหนึ่งมันจะดิ้น
อืม
มันจะสู้มันจะสู้แล้ว
แต่เมื่อกี้ผมโดนเหมือนกึกกึกกึกนิดนึงแล้วก็พยายามอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปเลย
หืม
อ๋ออันนั้นจะจะ
หนีไปเลย
ใช่หมึกก็จะจะแบบพ่น
อ๋อมันจะเหมือนโดนดึงดึงไปหน่อยเดินออกไป
ใช่ครับปื๊ด ครับผมปลาพวกปลาเก๋าอะไรเงี้ยพี่
หวานไหมเคยหวานไหม
หนุบหนุบ
หมึกก็ทำได้หลายอย่างพี่อ่าย่างก็อร่อย
อืมม่วง
แต่ตัวเล็กๆแนะนำให้ซาชิมิดีกว่าเพราะว่า
เอาเนี่ยมีมีซีฟู้ดไหมครับเน้นที่ซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ดไม่มีครับมีแต่โชยุกับอาวาซาบิ
อืม รสชาติ
มันเหนียวเหนียวเนาะ
อืมอยากกินไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกแบบ
เหรอ
ไปเรื่อยๆ
มัน
คำแรกจะแบบอืมเหนียวกรุบกรุบอะไรเงี้ยอืม
เหนียวเหนียวก็พอกินไปนานๆปุ๊บอื้ออร่อยไม่ไม่เหนียวละ
อืม ไม่เหนียวจะสู้ฟันไปเรื่อย
เหลือประมาณยี่สิบนาทีครับ
ๆอยาก เสียเวลาในการเดินทาง
แต่มาแล้วเห็นช้างก็โอเคแล้ว
เออเห็นช้างอย่างเดียวพอละตอนเนี้ย
ก็
เหมือนมาเกาะกูดจริงๆสักที ลอง
ผมสวยมาก
เสร็จแล้วตอนนี้กำลังนั่งรถไปที่
อันนาเล
อนาเลนะคะ
รีสอร์ท เมื่อกี้ไปเดินเทรลมาสนุกไหม
อนาเล สนุกมาก
ไปทำอะไรมาบ้างนะไปทำอะไรมาบ้าง
ไปดำน้ำไปตกหมึกได้หมึกสามตัวเนาะ
ดำน้ำ ถ่ายรูป บึกอร่อยไหม
อร่อยอยู่เพราะว่าเพิ่งเคยกิน
เนื้อก็โอเคเหนียวเหนียวหน่อยกรึบๆแต่ก็หวานอยู่แต่ว่าใครมาเกาะกูดก็แนะนำนะครับว่าไป เดอะเทลครับรับรองว่าเขาบริการดีมากครับแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะ <laughs> แต่อยากรีวิวจริงๆมันดี
เอ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักชื่ออานาเลนะคะ เป็นที่พักคืนที่สองของเรานะคะมาค่ะมาดูห้องกัน เราพักที่ห้อง เจ สาม นะคะ เจ สามมีที่นั่งดูวิวดูวิวทะเลวิวทะเลจะประมาณนี้แพนกล้องไปให้หน่อยค่ะ นี่คือห้องพักของเรา ในห้องจะมีเตียงแล้วก็มีกระจก มีตู้เย็นตรงนี้ ในตู้เย็นจะมีน้ำให้สองขวดนะคะ ก็มีชากาแฟให้ มีแก้วน้ำ มีแก้วชากาแฟ มีแก้วน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีไดร์เป่าผมนะคะมาดูห้องน้ำกัน มาดูวิวกัน ประมาณนี้เนาะ
อุ้ยมันสวยอยู่นะลองขึ้นไปอีกลองขึ้นไปอีก
ต่อค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราขยับไม่ได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค ปรบมือค่ะ โอ้ยวิวดีอยู่นะ เห็นวิวทะเลชัดเลย อ่ะ จะอาบน้ำคนละกี่ชั่วโมงคะ
ฉันจะบอกแค่เธอเรื่องเธอ
ลิขสิทธิ์ค่ะ
ไหม
อ๋อ ไม่น่าจะโดนลิขสิทธิ์เนาะ
หมดนี้ก็ติดแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
มีคนอยากได้แสงค่ะ มีคนหิวแสง ตึ้ง อีกสักรอบสิ อีกสักรอบสิ ตึ้ง
น่านั่งนะ
น่านั่งอยู่นะ ตรงนู้นน่ะ อืม นี่คือหน้าที่พักเรานะคะ อันนี้คือที่พักห้องของเราอยู่ตรงนี้ ส่วนเดินมาอีกต้องเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาอีก นี่ ร้านอาหารนะคะ ไปค่ะ
ต้องเดิน
ต้องเดินไปด้านนู้นไปค่ะ
เดียวกันเลย
ที่แน่ๆคือมีข้าวผัดสับปะรดใช่ไหมคะ มีคนอยากกินข้าวผัดสับปะรดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ครับ เยี่ยม
<laughs>
เยี่ยมเลยครับอยากกินมาก
อืม เอาอะไรดี
เอาข้าวผัดสับปะรดสองสามถ้วยสามสิบถ้วยครับ
<laughs> แต่เย็นๆค่ะ
<laughs>
หอยเชลล์อบเนย วันนี้เปลี่ยนเป็นอบเนยนะคะ ส้มตำไทยใส่ป
มาล่องไกล
ู
มาล่องไกลแต่กินส้มตำครับ
<laughs>
มาทะเลตั้งไกลกินส้มตำครับ
มาเกาะกูดอยากกินส้มตำอะค่ะ มีความอยากกินส้มตำ
แต่ปูแต่ปูเป็นปูม้านะอ่าอ่า
อ่าเออ
ว่าเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้อ่ะ
ส้มตำไทย ส้มตำไทยใส่ปูที่ทะเลเกาะกูดนะคะ อืม มาจากตรงนู้นตรงนู้น ที่กินข้าวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดินตามสะพานไม้มา นี่ได้มุมนี้นะคะ แล้วก็เป็นทะเล ชายหาด อ๋อนี่เองวันนี้วันที่สามแล้วนะคะ เอ้าตอนนี้เรามาถ่ายที่สะพานปลาปลาเต็มเลย
อุ้ยเธอปลาเต็มเลยปลาเต็มเลย
<laughs> เด็กน้อย
<laughs>
มาดูปลากันค่ะ
มีน้องนีโม่ด้วย
มีน้องปลาเยอะมาก เต็มเลยอ่ะเธอ
ดีใจไหม
ว้าวทุกคนเยอะมาก ตั้ง ตั้ง ที่ไปถ่ายรูปกันแล้วเนาะเมื่อกี้หิวแล้วค่ะ ถ่ายรูปเยอะเล่นเยอะก็หิวเลยมาดูกับข้าวมีข้าวต้มมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหอมมากน่ากินมากมีผัดผักบุ้งผัดผักกาดดองแล้วก็มีคนอยากได้ก๋วยเตี๋ยวอีกชามนึงนะคะไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะ แล้วก็มีไข่ดาวต้มข้าวผัดแค่นี้ อ่ามุมเดิมของเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานตอนเย็นก็นั่งตรงนี้เนาะ บ๊ายบายอนาเล อนาเล รีสอร์ทนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถสองแถวเพื่อที่ที่จะไปที่ท่าเรืออ่าวสลัดนะคะไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรืออ่าวสลัดแล้วนะคะกำลังจะรอเรือไป
แล้วก็เรือก็มาแล้วดูทางนู้น
เอ้าเรือมาแล้ว เรือมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่บนเรือบุญสิริแล้วนะคะกำลังจะเดินทางกลับแล้ว ต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อ
อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
บ๊ายบายค่ะ